มาเก็บมะนาวไปให้แม่ทำส้มตำ นี่กระถิน เอาแค่นี้พอ นี่มะนาว เยอะมาก ดกดก ต้นนี้ยิ่งดก ช่วงนี้มะนาวดกมาก เอาแค่นี้พอละ มะนาวดกดก นี่ก็ดก ร่วงหล่นเต็มพื้นอยู่ นี่ดงกล้วย ของอยู่ของกินเต็ม อุดมสมบูรณ์ เข้าสวนเก็บมะนาว ไปให้แม่ทำส้มตำ